เวอร์
มาครับ อุปกรณ์ เรียกอุปกรณ์อะไรเดีย ปกป้อง เอ๊ะ หรือว่าป้องกันการทำงานของลูกสูบเนาะ ที่สั่งออนไลน์มา ถามว่าทำไม มันมีหลายกล่อง ผมไม่ได้สั่งร้านเดียวครับ ผม สั่งมาจากหลายๆที่ หลายๆร้าน ร้านละชิ้น ทำไมต้องสั่งแบบนี้ก็คือแต่ละร้านอะราคาไม่เท่ากัน ราคาไม่เท่ากัน แล้วก็ บางร้านก็ไม่สามารถใช้โค้ดที่จะส่งฟรีได้ ก็เลยต้อง เลือกเอาว่า ชิ้นนี้จะสั่งร้านไหน ชิ้นนี้จะสั่งร้านไหน บางทีบางร้านก็ไม่มีไอ้สิ่งที่เราต้องการ ก็เลยต้องแยกกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องแรกกันเนาะ มันก็จะเป็นอะไรมั่งเนี่ย โอ้ อันนี้จาก ร้านอะไรเนี่ย R1 นะครับ อันนี้สั่งมันใน Shopee นะครับ นี่ก็จะเป็นประเก็นทองแดงนะครับ เช็ค ออกมาก็ถุงใหญ่ดี อันนี้เป็นประเก็นทองแดง 0.5 มิล ประเก็นฝาสูบทองแดง อันนี้อ๋อ นี่ถุงแกะละ แกะละ อันนี้ก็จะเป็นประเก็นทองแดงเหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงสั่งมา2อัน ประเด็นมันเกิดอยู่ตรงว่า ผมสั่งไปเนาะ แล้ว อีกร้านแจ้งว่าไม่ ทีแรกอีกร้านแจ้งว่าไม่สามารถส่งมาได้ เพราะว่าการขนส่งไม่พร้อม ผมก็ ทำไง ก็คือเราเลือก เราใช้โค้ดไปแล้ว ผมก็ถามเขาว่า ผมก็เสียโค้ดฟรีดีครับ ถ้าผมยกเลิกไปอย่างนี้ เขาก็ ส่งมาให้ ส่งเขาก็ส่งของมาให้ ยอมส่งของมาให้ ก็ขอบคุณนะครับ อันนี้คือ ลูกปืนปลายก้าน มันน่าจะเป็นอลูมิเนียม หรืออะไร อลลอยหรืออะไรเนี่ยนะครับ เป็นลูกปืนรอบจัด ร้านนี้สั่งมาก็เพราะว่าส่งฟรีครับ ก็เลยสั่งร้านนี้ใช้โค้ดส่งฟรีได้ ส่งฟรีเลยอะร้านนี้ครับ ไปดีโอ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน นี่มั่ง โอเค เนี่ยมันไม่โฟกัสอะ เดี๋ยวดัมเปอร์เลย ไม่โฟกัสอะจึ๊ดๆทำไงไม่รู้เนี่ยกล้องมัน ฉลาดเท่าไหร่ นี่นะ12 มิล วงนอก 17 ยาว15หรือ16นี่แหละครับ เนี่ยความยาวนี้เนาะแต่ในวงนอกเนี่ย17แล้วก็วงในเนี่ย12โอเค อีกอันนึงไม่ต้องเดาเลยครับ ประเก็นคอท่อ <laughs> บางทีการสั่งของออนไลน์แบบที่เราเลือกร้านหรือเลือกอะไรเงี้ยบางทีดูเหมือนแบบทำไมเราไม่สั่งรวมกัน คนขายเขาจะได้ ส่งมาพร้อมกันบางทีบางอย่างบางร้านไม่มีครับ ก็เลย ต้องเลือกสั่งอย่างเงี้ยครับโอ้นี่ใหญ่โตมโหฬารมาก <laughs> ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย33 มิลนะครับ เพียงคอท่อความกว้างตรงไหนเนี่ย33 มิล ก็หมดแล้วครับครบแล้วครับ อุปกรณ์ป้องกันเนาะความจริงมันจะต้องมีประเก็นตีนปีเนียมเนาะแต่ผมดูแล้ว รอบนี้ยังคงไม่ต้องใช้ครับ ก็เลยยังไม่ได้สั่งมา ขอบคุณครับ